สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง chugarrplanets นะคะ กลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วง pick a card ค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานนะคะ ว่ามีใครแอบมองแอบส่องเราอยู่บ้างนะคะ เป็นไปได้ทั้งเพื่อนทั้งที่ทำงานทั้งครอบครัวหรือว่าคนที่เราแอบชอบหรือคนที่แอบชอบเรา มีโอกาสเป็นไปได้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันค่ะว่า ที่เขาแอบมองแอบส่องเราอยู่เนี่ย เขาคิดจะทำอะไรกับเราบ้างนะคะ มีหน้าไพ่ทั้งหมด 3 กองให้ทุกท่านเลือกค่ะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็เลือกพลังงานสีสันบนหน้าไพ่ที่ดึงดูดสายตาคุณที่สุดค่ะ อันนี้ก็ใช้สำหรับ Trick or Treat นะคะ มีใครแอบส่องแอบมองเราอยู่บ้างนะคะ กองที่ 1 ค่ะ กองที่ 2 นะคะ กองที่ 3 ค่ะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ เลือกจากพลังงานสีสันบนหน้าไพ่นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ ตาลจะให้เวลาทุกท่านเลือกนะคะ หลายๆท่านน่าจะเลือกพลังงานหน้าไพ่ได้แล้วนะคะ ท่านสามารถคลิกที่ time stamp ด้านล่าง และไปรับฟังคำทำนายของกองไพ่ที่คุณเลือกได้เลยค่ะสำหรับท่านใดอยากจะส่งต่อพลังงานดีๆของตัวท่านเองในขั้นตอนของการ picking card ของกองที่คุณเลือก เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่พร้อมกันนะคะ กองที่1กองที่2และกองที่3ค่ะท่านสามารถหยุดวิดีโอแล้วก็เลือกกองไพ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกองไพ่ที่คุณเลือกค่ะ สวัสดีค่ะท่านที่เลือกกองที่1นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันค่ะนี่คือกองไพ่ที่คุณเลือกไว้นะ จะมีใครแอบส่องแอบมองคุณบ้างนะคะในช่วงเวลานี้เนาะหรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ โอ้ The Chariot นะคะ อาจจะเป็นคนในแวดวงสังคมของคุณหรือว่าคนใน ที่ทำงานของคุณมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ Eight of Cups เพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะคะ Seven of Cups โอ้ Ten of Swords เด่นดังนะคะ Famous ผลประโยชน์น่าสนใจ Eight of Cups นะคะ2ใบนะขึ้นมา Nine of Pentacles Eight of Cups Lighting นะคะ Disruption เพิ่มเงินเดือนค่ะ ว้าว จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะคะว่าคนที่กำลังแอบมองคุณอยู่นะแล้วเขาคิดกำลังจะทำอะไรกับคุณเนี่ยจะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพลังงานจากในที่ทำงานของคุณนะคะแล้วก็ภาพใบนี้เนี่ยดึงดูดคุณด้วยนะKing of Wands ใช่ไหมมีความเป็นผู้ใหญ่มีพลังอำนาจอะไรแบบนี้ค่ะดึงดูดให้กับคุณมาเลือกไพ่ใบนี้นะคะแล้วคนที่แอบส่องแอบมองคุณเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานได้เป็นคนที่คุณจะต้องมีภาระหน้าที่หรือว่ารับผิดชอบ กับที่เกี่ยวข้องกับเขาเหล่านั้นนะคะ รวมถึงอาจจะมีในด้านความรู้สึกของอารมณ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ จากที่พลังงานหน้าไพ่ ขึ้นมาเนี่ย เขามองคุณในลักษณะที่ว่า ทึ่งในความพยายาม ทึ่งในความสามารถของคุณนะคะ ด้วยความที่คุณค่อนข้างที่จะมีอิสระกับตัวเองเนาะ รักตัวเอง อยากทำในสิ่งที่ตัวเองมี passion มีความมุ่งมานะนะคะ เขาก็จะมองถึงจุดจุดนั้นของคุณว่า คุณมีความพยายามขนาดนี้ มีความรู้ มีความสามารถขนาดนี้ ทำไมถึงไม่ทำในสิ่งที่คุณได้สร้างมันไว้แล้วอะ แล้วมัน ยังไม่จบสิ้นสมบูรณ์ 100% ยังไม่ได้ mission ของคุณมันยังไม่ได้ complete อะ แล้วคุณก็เดินจากมาแบบนั้น เขาก็งงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนร่วมโปรเจกต์ของคุณก็ตาม เขาก็แอบมอง เอ๊ะ เราไปทำอะไรอยู่นะ ทำไมคุณถึงไม่กลับมาทำงานที่ค้างคาให้มันเสร็จสมบูรณ์ 100% ทั้งๆที่มันเหลืออีกนิดเดียวเนี่ย มัน8ถ้วยละ แต่คุณก็ ชิ่งหนีเดินมานะคะ แต่ก็จะมีในส่วนของเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ผู้บังคับการหรือว่าคนที่มีวุฒิภาวะเหนือกว่าเราหรือมีตำแหน่งเหนือกว่าเราเนี่ยก็เล็งเห็นถึง จินตนาการของเรา ความสามารถของเรา ความเพียรพยายาม ดูความพยายามของคุณสิ ถึงขั้น10ดาบเลยนะ มันก็มีอุปสรรคต่างๆมาให้คุณฝ่าฟันเนี่ยแหละ แล้วเขาก็มองถึงศักยภาพที่คุณผ่านจุดจุดนี้ไปได้อะ แล้วการที่เขามองเล็งเห็นคุณภาพศักยภาพของคุณในตอนนี้เนี่ยมันส่งผลถึงอะไรให้กับคุณนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับการก้าวหน้า มีคนเห็นคุณค่าเห็นศักยภาพของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่า ในที่ทำงานเก่าที่ที่คุณบางพลังงานนะคะ อาจจะหาที่ทำงานใหม่หาบริษัทใหม่อะไรอย่างนี้ มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะคุณได้เดินจากมาจากจุดยืนของคุณจุดเก่าของคุณแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสมีคนเล็งเห็นเนี่ยแหละ มีคนมอบโอกาสให้กับคุณ แล้วก็จะเป็นงานที่แบบเรียก passion ให้กับคุณได้ด้วยนะคะ เป็นงานที่คุณชอบ มีหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะ คนที่มองคุณเนี่ยไม่ได้ที่จะ คิดไม่ดีอะไรกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีผลประโยชน์บ้าง ซึ่งสถานการณ์ของเราณปัจจุบันนี้เนี่ยมันเหมือนเราก็ทำงานแลกกันนะคะ มีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเด่นดังได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณ move on มาจากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ แล้วได้ที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิม อาจจะเป็นที่ที่ดังกว่าเดิม แล้วก็มีผลประโยชน์ให้กับคุณมากขึ้นนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าจากสถานการณ์ที่คุณได้ต่อสู้ดิ้นรนมาในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะส่งผลให้กับคุณได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะ มีโอกาสได้ทำงานที่คุณชอบ ที่คุณถูกใจ มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะ การจากมาครั้งนี้ของคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีคนแอบมองบ้าง คนที่คุณทิ้งเขามาอาจจะมีความรู้สึกนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นที่ ผลประโยชน์ของตัวคุณเองที่เราจะต้องเติบโตไปข้างหน้านะคะ ก็จะส่งผลดีให้กับคุณถึงแม้มันจะมีอุปสรรคเข้ามาเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าคุณผ่าน โอ้โห 10 ดาบมาได้ขนาดนี้ มีความมุ่งมานะ มีเป้าหมายไว้ให้พุ่งชนนะคะ กองนี้ ตาลเชื่อว่าคุณจะผ่านอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาให้กับคุณนะ คุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่ ดีต่อคุณ ถ้าอะไรที่คุณทำอยู่แล้วทำแล้วมันรู้สึกไม่เห็นผลหรือว่าไม่มีความก้าวหน้า ทำแล้วมันไม่ใช่ถึงแม้มันจะใกล้เสร็จแล้วก็ตามนะคะ คุณก็พร้อมที่จะทิ้งมันแล้วก็ไปหา passion ใหม่ไปหา หนทางใหม่เส้นทางใหม่เพื่อที่จะให้คุณเติบโต เพราะคุณเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยนะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือเราก็ต้องทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเอามาจับจ่ายใช้สอยในก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ ขอให้พบเจอกับงานที่ใช่ในสิ่งที่ชอบที่คุณกำลัง เดินตามหาอยู่ณตอนนี้นะคะ ขอให้ได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ซึ่งไพ่ก็ขึ้นมาเด่นชัดมากเลยนะคะ ว่าคุณจะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ได้รับโอกาสได้รับความก้าวหน้านะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นนะคะ มียศมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็ได้รับผลประโยชน์ที่เท่าเทียมหรือว่ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ กองนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของตาล กดไลค์เป็นกำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปถัดไปของตาลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ตาลก็ต้องขอไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะ นี่คือพลังงานหน้าไพ่ที่คุณเลือกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่ามีใครแอบส่องแอบมองคุณอยู่บ้างในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วเขาคิดจะทำอะไร ใบแรก Knight of Wands นะคะ มีคนมี passion เข้ามาแอบส่องคน โอ้โห Nine of Cups มีแต่คนมีเสน่ห์เข้ามาส่องคุณนะนี่กองนี้ โอ้โห Four of Cups ค่ะ น่าจะมีคนแอบชอบกองที่2นี้นะคะ The Empress แม่ก็มานะคะ อาจจะแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่มาส่องเราด้วยนะคะ ปลดล็อก โอ้ ดีลนะคะ ตกลงกองนี้อาจจะมีคนสละโสดได้นะคะ Two of Swords Four of Swords Nine of Cups โอ้ Nine of Cups 2ใบนะ Four of Swords Four of Cups โอเค Never give up นะคะ Motivation วิตกกังวลนะ แล้วก็จริงจังนะคะ กองนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดอะไรเลยนะ ว่าจะมีใครแอบส่องแอบมองอะไรเราอยู่ เขาจะคิดไม่ดีไม่ร้ายอะไรกับเราไหมนะคะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างทำให้คุณรับรู้ได้ว่ามีคนแอบมองเราอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นพลังงานแม่ได้นะคะ มนุษย์แม่ <laughs> ประมาณนี้นะคะ รวมถึงอาจจะมีคนที่มีเสน่ห์มากๆคนหนึ่งนะคะ เข้ามาสนใจคุณ หนึ่งในนั้นก็เนี่ย Knight of Wands นะ ค่อนข้างที่จะ สนใจคุณมี passion เหมือนมันมีอะไรมาดึงดูดคุณอยู่นะคะ ดึงดูดให้เขาเนี่ยมองกับคุณนะ แล้วก็มีคนที่แบบว่า โอ้โห ชิลๆ มีสง่า มีราศีนะคะ มีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะ เป็นคนที่แบบว่าเขาแอบมองคุณ แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีคนเข้าหาเขาเยอะเหมือนกัน แต่เขาก็เลือกที่จะมองคุณนะคะ รวมถึงมีคนแบบมายื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ อาจจะมาในลักษณะที่มาจีบคุณก็ได้นะคะ หรือว่ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆต่างๆในด้านการงานให้กับคุณ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า จากสถานการณ์เนี่ยคือเหมือนเขาก็รู้แหละว่าเรากำลังติดอยู่กับในสถานการณ์อะไรอยู่ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาปลดล็อกพันธนาการบางอย่างที่อยู่ในจิตใจคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นทางในด้านสายงานความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ที่พยายามที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ มากกว่า1คนแน่นอนนะคะ คนที่กำลังดูคุณอยู่กำลังแอบมองคุณอยู่ เขาเรียกว่า ดูสถานการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ เขาคนนี้ถ้าเกิดเขาตัดสินใจได้นะ คือตอนนี้เขาอาจจะยังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ เข้ามาดีไหมนะ จะทำยังไงกับคุณดีนะ มันยังสองจิตสองใจนะคะ ถ้าเกิดเขาคนนี้ตัดสินใจได้นะคะว่าเขาจะเข้ามาหาคุณ เขาคนนี้จะเข้ามาปลดล็อกคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรอยู่นะคะ ซึ่งตาลมองว่าเขาคนนี้จะเข้ามา มันมี2พลังงานเนาะ เข้ามาช่วยคุณ เข้ามาแก้ไขปัญหา มอบความเมตตา มอบความอบอุ่นให้กับคุณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอาจจะช่วยคุณปลดล็อกสถานการณ์บางอย่างที่คุณกำลังติดขัดได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะยังไงนะคะ มันมีแต่ความวิตกกังวลไปหมดเลย อาจจะเป็นในด้านการงานหรือว่าบางพลังงานน้องๆที่สอบอยู่เนี่ยก็อาจจะกำลัง รอผลอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะ ได้รับความช่วยเหลือจากเขาคนนี้นะคะ บางท่านที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะสละโสดได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดเขาตัดสินใจลุกขึ้นมาจีบคุณ เขาอาจจะมองคุณมานานละ คอยแบบว่าแยบๆ คอยแบบว่า เตาะคุณมาสักระยะแล้วนะคะ อาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะ ที่เขาแบบว่า เอ้ย เอาละ ฮึดสู้ละ ลองขอคุณเป็นแฟนซิ ลองดูซิเป็นยังไงนะคะ อาจจะมีการขยับขยายสถานะ หรือว่ามีการพูดคุยกันมากขึ้นได้นะคะ อาจมันไม่ได้เป็นในเชิงผลประโยชน์ขนาดนั้นเนาะ กับคนสถานการณ์ที่คนที่เข้ามามองคุณ หรือว่าสถานการณ์ที่มันจะนำพาไปนะคะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นการช่วยเหลือ มันเป็นการพูดคุยตกลงกันมากกว่าว่า มันสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยของคุณมันสามารถที่จะพัฒนาไปในทิศทางไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความจริงจังเนาะ อย่างเนี่ย The Empress ก็ขึ้นมา มันมีความอบอุ่น มันมีความห่วงใยที่อยากจะดูแลคุณอยู่นะคะ มีแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังอะ ไม่ใช่เข้ามาหลอกคุณ เข้ามา อะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพลังงานหน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหา มอบความหวังดีให้กับคุณนะคะ มาเติมเต็มสิ่งที่คุณ รู้สึกขาดไป หรือว่ารู้สึกแบบเบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเข้ามาเป็นสีสันให้กับคุณนะคะ จะมาแบบเติมเต็มให้แบบ โอ้โห ดูสิ เขาเนี่ย Nine of Cups ขึ้นมาย้ำถึง2ใบนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณกำลัง พยายามตามหาเนี่ย คุณจะได้รับการเติมเต็มนะคะ จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากคนรอบข้าง กองนี้เนี่ยไม่น่าห่วงเลยนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะรู้สึกแค่แบบ อยากจะเข้ามาช่วยคุณอะ แต่ก็ยังลังเลอยู่นะคะ ไม่ว่าไม่ ยังตัดสินใจไม่ได้อะเนาะว่า เอ๊ะ จะเข้ามาช่วยคุณหรือเริ่มต้นคุยกับคุณยังไงดี ทั้งๆที่ก็แอบดูมานานแล้วนะคะ แอบสนใจ มีความหวั่นไหวให้กับเรานะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเข้ามา แอบจ้องจับผิดเราอะไรแบบนั้น มันเป็นความรู้สึกที่มีความห่วงใยให้แก่กันแก่ มากกว่านะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาบอกนะว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ จากสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเข้ามาปลดล็อกให้กับคุณได้หลุดพ้นจากพันธนาการนั้นหรือสถานการณ์นั้นๆนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่า Nine of Cups เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงแล้วว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราจะได้มันมานะคะ อาจจะได้มันมาด้วยความเสน่หาหรือว่าด้วยความพยายาม ก็จะเป็นพลังงานของ แต่ละคนไปนะคะ ว่าเรามีพลังงานดึงดูดอะไรบ้างเนาะ แต่ในบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกเลยอาจจะมีคนเข้ามา หาคุณมากหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีพลังงานที่แบบว่า พลังงานที่ยอมแพ้นะคะ แบบอุ๊ยเขาไม่ถึงคุณ ขอพักตรงนี้ไว้ก่อน ขอแอบดูอยู่ห่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็อาจจะตัวเราเนี่ยอาจจะต้องเปิดโอกาสให้เขาเหล่านั้นน่ะที่อยากจะช่วยเหลือคุณน่ะเข้ามาหาคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดกั้นจนเกินไปเนี่ยรูมันเล็กมากเลยนะ ถ้าเกิดคุณไม่แบบเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาหาคุณ มันก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดโอกาสเนี่ย แม้เพียงการพูดคุยกัน 1-2 ประโยค ถ้าเกิดไปโดนประโยคที่มันพีคๆหรือว่าช่วยกระตุ้นเราได้เนี่ย มันก็จะทำให้คุณคลายปมปลดล็อกได้นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาเลือกกองที่2เนาะ พลังงานหน้าไพ่ก็ค่อนข้างที่จะอบอุ่นเลยนะคะ คนที่เข้ามาดูก็อาจจะเป็นแบบคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย หรือว่าเป็นคนที่ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ มี passion ในตัวคุณ รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ อยากจะช่วยเหลือ อยากจะ จีบคุณเตาะคุณนะคะ มีหลากหลายพลังงานเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่เข้ามาเลือกกองที่2นี้นะคะ ขอให้คลายปมปลดล็อกต่างๆได้จากความช่วยเหลือของเขาเหล่านี้นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ เข้ามาในช่วงเวลานี้เนาะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของตาลกดไลค์เป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปถัดไปของตาลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านที่เข้ามาเลือกกองที่3นี้นะคะ นี่คือพลังงานหน้าไพ่ที่คุณเลือกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่ามีใครแอบส่องแอบมองคุณอยู่บ้าง แล้วเขาเหล่านั้นเนี่ย จะทำอะไรกับคุณนะคะ โอ้โห Five of Wands ชัดเจนนะคะ น่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเนาะ หรือว่าคนที่คุณจะต้องไปดีลงานด้วยนะคะ Two of Cups ก็มากองนี้สละโสดอีกกองแล้วนะคะ อุ๊ย Eight of Cups มีคนอยากจะแจกขนมจีบกองที่3ใช่ไหม มีใครมาจีบคุณแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกตาลด้วยนะคะ Seven of Pentacles มันมีการรอคอยอยู่ด้วยนะคะ จมดิ่ง โอ้ ตลบตะแลงนะคะ กองนี้ ต้องระวังนะคะ Five โอ้ Five of Swords แล้วมาอยู่ข้างล่าง Five of Wands พอดีนะคะ Judgment The Eight of Pentacles นะคะ โชคลาภก็มาด้วยนะกองนี้ Feather Message นะคะ อาจจะได้รับข้อความอะไรบางอย่าง โอ้ แล้วก็ มีโชคลาภขึ้นมาด้วยนะคุณ ระเบียบวินัยนะคะ รัก โอ้ รักแท้ โอเคค่ะ กองนี้จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ การขอเตือนเป็นเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ด้วยความรู้สึกที่ว่าพลังงานขึ้นมาเป็นใบแรกด้วยนะ ก็จะมีการพูดคุยกันในที่ทำงานของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ที่เราและเขาหรือกลุ่มนั้นเนี่ย เราจะคุยกันไม่ลงตัวนะคะ อาจจะเป็นการ พูดคุยกันประชุมงานกันเกี่ยวกับงานมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ก็อาจจะอีลุงตุงนางนิดนึงเนาะ คนนู้นจะเอาแบบนี้ คนนี้จะเอาแบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบถือไม้ฟาดฟันกันอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไปเกิดอุบัติเหตุหรือไปทุบตีกันอะไรแบบนั้นนะ มันเป็นเพียงแค่ การพูดคุยกันนะคะ การปะทะกันในการประชุมหรือว่าการหารือหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่คุณและกลุ่มของคุณเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะคะ ซึ่งบางทีไอเดียของคุณเนี่ยการแก้ไขปัญหาของคุณน่ะมันค่อนข้างที่จะเด่นกว่าของคนอื่นเขา แล้วก็มีคนอาจจะอยากจะเข้าข้างคุณมากนะคะ แต่ว่ามันก็มีคนคนหนึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยอยากที่จะเอาชนะคุณนะคะเนี่ย Five of Swords มันคือความอยากจะเอาชนะ อยากจะเป็นที่หนึ่งนะ อาจจะถูกริษยาจากคนคนนี้ได้นะคะ ที่พยายามที่จะแบบขัดแข้งขัดขาคุณน่ะ แล้วก็อาจจะแบบอย่างที่บอกเลยเขาคนนี้ อาจจะพูดจาตลบตะแลงได้ พูดจาแบบให้คนอื่นเข้าใจเราผิดมีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็อยากจะให้ระวังจุดนี้ไว้เนาะ หรือ ไพ่ก็ขึ้นมาบอกนะคะว่าไพ่ Judgment เนาะ มันคือแบบ ถ้าเกิดว่า เรามั่นใจว่าเราสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณก็จะได้รับโอกาสดีๆ กลับมาอย่างแน่นอน และตาลเชื่อว่าคุณทำสิ่งที่ถูกแล้วอ่ะ คุณทำสิ่งที่ถูกและทำสิ่งที่ดีนะคะ กองนี้ตาลเชื่อมั่นว่าคุณจะมีธรรมะในจิตใจเนาะ เพราะว่าไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมามันเหมือนกับว่าเป็นรางวัลจาก จักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสิ่งที่คุณนับถือก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวคุณเอง เป็นโชคชะตาที่คุณจะได้รับสิ่งนี้นะคะ กลับมาด้วยสิ่งที่คุณได้ทำดีมาจากก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยแล้วดูสิไพ่รักแท้ก็ขึ้นมาไพ่ระเบียบวินัยเนาะ มันจะได้รับข้อความหรือคุณจะได้รับข้อความได้รับทรายอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขาเหล่านี้เนี่ย ที่จะมาแบบ มาช่วยเหลือคุณมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ แล้วตาลเชื่อว่า ถ้าเกิดคุณมีการทะเลาะมีการไม่เข้าใจกันในที่ทำงานของคุณในกลุ่มงานของคุณ หรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมโปรเจกต์อะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ คนคนนี้จะเข้ามาเป็น partner ที่ดีให้กับคุณ คอยช่วยเหลือคอยแนะนำให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตาลเชื่อว่า ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นอยากจะพยายามชนะคุณแค่ไหน อยากจะเป็นที่หนึ่งแค่ไหนนะคะ แต่เชื่อว่าคุณจะชนะเขา ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ ดีเข้าไว้นะคะทำกรรมดีเข้าไว้แล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคุณจะได้พบเจอกับ กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ที่เขาคอยดูคอยสอดส่องสถานการณ์นี้อยู่ คอยที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่แอบชอบคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า2คนอย่างแน่นอนนะ บางคนก็อาจจะกำลังรอคอยสถานการณ์อยู่ก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะเป็นยังไงดีเราจะเข้ามาไหม <laughs> กำลังนั่งมองอยู่นะคะ โอ้แต่ก็ อาจจะกำลังนั่ง รอ คอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าการที่เราไม่เข้าใจกันเนี่ยมันอาจจะมี การที่เราทำกลุ่มโปรเจกต์หรือกลุ่มงานเนี่ยมันทำมากกว่า1คนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีคนที่เข้าข้างเรา แล้วก็คนที่เข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งด้วย มันก็จะมีคนตรงกลางอะที่เขา คอยนั่งเฉยๆดูสถานการณ์แล้วคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ว่าฝั่ายไหนชนะก็จะไปเข้ากับฝ่ายนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะ กองนี้ถึงแม้ว่าจะมีคนคอยจ้องเล่นงานเราอยู่หรือว่าคอยที่จะแบบขัดแข้งขัดขาเรา คอยที่จะแบบอิจฉาเราเอาชนะเราเนี่ยให้ยึดมั่นในความดีทำกรรมดีเข้าไว้นะคะ ให้ผลบุญของเราเนี่ยส่งผลให้ พลังงานของเราดึงดูดแต่คนที่ดีๆเข้ามาคนที่ไม่ดีเดี๋ยว พลังงานจักรวาลเขาก็จะจัดการเขาเหล่านั้นออกไปให้กับคุณนะคะ แล้วดูสิ Eight of Cups เอย Eight of Pentacles เลย มีทั้งลาภปากแล้วก็ลาภโชคลาภที่เป็นเงินทองด้วยนะคะ กล่องนี้ คนที่จะเข้ามา คอยช่วยเหลือคุณหรือสนับสนุนคุณเนี่ยจะเป็นมามอบ ความอบอุ่นให้กับคุณมาพร้อมกับโชคลาภด้วยนะคะ ก็ลองดูสถานการณ์เนาะอาจจะได้รับทรายอะไรบางอย่างได้นะคะ อะไรที่มันไม่ดีต่อใจเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลเนาะเดี๋ยวให้พลังงานของตัวเราในด้านที่ดีๆเนี่ยดึงดูดคนดีๆเข้ามาแล้วก็ เขี่ยคนที่ไม่ดีออกไปนะคะ เหมือนกับคำพูดที่ว่าศีลเสมอแล้วเจอกันเนาะ ถ้าศีลไม่เสมอเดี๋ยวก็แยกย้ายกันไปเองนะคะ จงยึดมั่นถือมั่นในระเบียบวินัยหรือว่า เรียกว่าอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์นะคะ ไม่นอกลู่นอกทางนะ เจ้านายที่กำลังแอบมองอยู่หรือแอบดูอยู่จากเบื้องบนเนี่ยเขาก็อาจจะรับรู้ได้นะคะ ว่าเราเนี่ยทำดีแล้วอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในกฎระเบียบเนี่ยใครที่เขานอกลู่นอกทางเดี๋ยวก็จะถูกจัดการเองนะคะให้เรียกว่าให้ธรรมชาติจัดสรรนะคะ เราก็อยู่เลิศเลิศเชิดเชิดของเราไปนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานบริหาร ตัวเราให้ดีนะคะ ขอแถมให้กับคนโสดด้วยนะคะไพ่รักแท้ก็ขึ้นมาเนาะแล้ว Ace of Cup ก็มาด้วยนะคะ อาจจะมีคนที่แอบสนใจเราอยู่ มีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะเข้ามา ไหนจะเข้ามาช่วยเหลือเราแล้ว อาจจะเข้ามาเตาะคุณด้วยนะคะ อาจจะเข้ามาจีบคุณอะไรเป็นแบบนี้เนาะ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดคุยแล้วชอบคุยแล้วถูกใจ คนคนนี้เข้ามาช่วยเหลือแล้ว โอ้นิสัยดีจังเลยอะไรแบบนี้ ก็ลองพูดคุยกันนะคะ อาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคตได้ แต่ก็ต้องระวังเนาะ ถึงแม้ว่าไพ่รักแท้จะขึ้น แต่ไพ่ตลบตะแลงก็ขึ้นมาด้วยนะคะ อาจจะมาในลักษณะที่แบบเราก็ต้องใช้สติไตร่ตรองนิดนึงเนาะ ลองคุยแบบ ศึกษาดูใจลักษณะนิสัยกันไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรเนาะกองนี้นะคะ ก็พลังงาน คนที่เข้ามาแอบชอบกองนี้ก็จะมีทั้งที่ทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนโสดเข้ามา ส่องเราด้วยเช่นเดียวกันกำลังรอคอยโอกาสต่างๆ ที่จะเข้ามาจีบเข้ามาต้อคุณหรือเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับคุณอยู่นะคะ โชคลาภขึ้นก็ขอให้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ ได้เริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่ดีมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของตาลกดไลค์เป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปถัดไปของตาลด้วยนะคะสำหรับวันนี้พลังงานกองที่ 3 ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะโอเค อะไรที่มันไม่โอเค ก็เดี๋ยวรอธรรมชาติจัดสรรนะคะสำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ